สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัว WAC-K9PRO ไปนะคะ ซึ่งตอนแรกทางเราได้แจ้งว่ามันใช้ได้กับแอลกอฮอล์น้ำอย่างเดียวเท่านั้น แต่ตอนนี้ผู้ผลิตเขาได้มีการอัปเกรดขึ้นมาแล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้กับแอลกอฮอล์น้ำก็ได้ เจลแอลกอฮอล์ก็ได้ หรือจะเป็นพวกสบู่เหลวก็ได้เหมือนกันนะคะ รุ่นที่อัปเกรดแล้วนะคะ สังเกตง่ายๆว่ามันจะมีเป็นหัวพ่นทองเหลืองข้างล่างแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่คือรุ่นที่อัปเกรดแล้ว วิธีการในการที่จะเปลี่ยนจากรุ่นนี้ จากการใช้แอลกอฮอล์น้ำธรรมดาให้มาใช้เป็นเจลแอลกอฮอล์ได้ด้วยเนี่ย วิธีการก็คือให้เราถอดหัวพ่นทองเหลืองอันนี้ค่ะออกก่อน เสร็จแล้วก็ดึงจุกข้างบนนี้ออกมานะคะ เปิดฝาออกมา จะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะของการใช้แอลกอฮอล์น้ำเนี่ย หัวพ่นตรงนี้ ตรงนี้ที่เป็นหัวข้อต่อตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นตัวใหญ่ แต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้กับเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ตัวข้อต่อตรงนี้ มันจะต้องเป็นตัวเล็กแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีแถมมาให้กับ ชุดน็อตตัวนี้ให้อยู่แล้ว จะมีหนึ่งชุดก็คือหนึ่งกล่องมันก็จะมีหนึ่งชุดแบบนี้นะคะ วิธีการก็คือเราก็ต้องถอด สายยางตัวนี้ออกมาก่อน เสร็จแล้วก็ถอดข้อต่อตรงนี้ออกมา แล้วเราก็ใส่ ข้อต่อสำหรับการใช้เจลเข้าไป แล้วก็ติดเข้าไปแบบนี้ให้สนิทนะคะ แล้วก็ปิดค่ะ ให้เราเสียบปลั๊ก แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานตามปกติ นะคะ แต่สำหรับเจลแอลกอฮอล์ที่จะใช้เนี่ย หรือพวกน้ำยาล้างจานหรือสบู่เหลว แนะนำว่าไม่ควรที่จะเป็นน้ำยาที่มันหนืดเกินไป ควรที่จะให้มันแบบ เหลวๆแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เหลวๆประมาณนี้ก็คือจะดีกว่าเพราะว่ามันจะสามารถปล่อยออกมาได้อย่างปกติมากกว่านะคะ เท่านี้ค่ะก็สามารถใช้กับพวกเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่เหลวได้แล้วค่ะ